ตอนนี้เวลา 17:55 น.เรากำลังจะออกจากเพชรบุรีไปประจวบกันครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 19:45 น.นะครับ ขับรถเกือบ 2 ชั่วโมง ในที่สุดเราก็ถึงที่พักประจวบคีรีขันธ์เป็นที่เรียบร้อยครับผม
พักที่ไหนคะ
ซีไซ
โอเค
เฮาเอ้ย ซีไซโฮเทล
Hotel โอเค
โอเค เข้าที่พักกัน
ถูกต้องค่ะ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า เดี๋ยวนี้ไปไหน
ไปกินข้าว ที่ร้าน ครัวครูต้อย
เสร็จแล้ว ขับรถเล่นนะ
โอเค
งั้นไปกัน เศร้าใจ
ร้านครัวครูต้อยปิด ไม่ได้กิน
กินร้านอื่น
ไม่ได้กินหอยทอดเลย
ต้องกินร้านอื่นแล้ว
ไปซิดนีย์ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
หาร้านเก่ง
ยังไง
ไป
หิว
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่เดอะวาคาเฟ่นะครับ แวะกินอาหารก่อน
ใช่ค่ะ
หิว ก่อนเข้าที่พักเนาะ
หิว ค่ะกินเลยค่ะ
หิวยัง ฮะ
หิวแล้วค่ะ
กินเลยเหรอ
โอเคค่ะ
กินก่อนนะ
กินก่อน
หิว ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ เราพักที่ไหนนะ
บ้านกูรีสอร์ท
ไม่เคยจำสถานที่สักที่หนึ่งคนขับรถ
ฝนตกด้วย
ไปไหนไม่ได้
นอนค่ะ
รอ
นอน
รอ ปิ๊งปิ๊ง
นอนไป
เนาะ โอเค หยุดแล้ว ฝนหยุดแล้ว
มาดูทะเลกัน
ได้เวลาเดินสำรวจทาง ไป เล่นอะไรอะ ฮะ
ตัว
อะไร
แมงเม่าตัวเล็กกว่าแถวบ้านเราอีกดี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  ถ้าบ้านเราตัวอวบมาก
โอ้ เออ ใช่ ออกมาได้แป๊บเดียวเองฝนมาอีกแล้วอ่ะ ไปแล้ว ฝนตกทำอะไรไม่ได้
งั้นเราก็ขับรถออกไปหาอะไรกินกัน
แล้วกลับมานอน
โอเค
Let's go.
ทำอะไรอ่ะ
กินทุเรียน กินทุเรียนกิน โอ้ ดีจะมากิน โอ้ย แน่ใจนะว่ากินสองคนนะพ่อ แน่ใจนะว่ากินสองคนนะ
ใช่
โอ้เยอะไปไหมเนี่ย
ไม่พอกินอ่ะ
โอเค ถึงที่พักแล้วนะ คราวนี้ก็รับผิดชอบของที่ซื้อมา
โอเค มีอันนี้ด้วย มังคุด แล้วก็ เงาะ
ไม่หมดแน่นอน
ไม่เหลือ
ฮะ
ไม่เหลือ
ไม่หมด
ไม่เหลือกินเลย
โอเค งั้นเรากินก่อนนะ จบคลิปแค่นี้ เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าครับ แล้วก็สุขสันต์วันครบรอบด้วย แล้ววันนี้ เราจะไปทำบุญกันครับ แม่ผมซื้ออะไรมา
ของกิน เห็นไหม
ถึงแล้วโบสถ์แม่ตาล สถานที่แรก
ร่มเย็น ร่มเย็นร่มรื่นมาก
ไป โก้ มาทำอะไรที่ดีเดย์คาเฟ่เนี่ย
มาหาอะไรกินไหมตามมา
ตามสิครับหิวอ่ะ
ไปอิ่มแล้วกลับบ้านได้
จ้า อิ่มจ้า ปิดคลิป